Honda เวียดนามครับได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในรูปแบบของรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตครอบครัวภายใต้ชื่อ New Honda Winner X สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นโมเดลรูปแบบเดียวกับที่ใช้ทำตลาดในประเทศอินโดนีเซียนะครับภายใต้ชื่อ Supra จี ที อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งเป็นคู่ปรับโดยตรงของ Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า นั่นเอง New Honda Winner X สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะอ้างอิงงานออกแบบมาจาก Supra จี ที อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ในอินโดนีเซียแต่นั้นคุณสมบัติของมันนะครับจึงมีความใกล้เคียงกันและตั้งแต่ดีไซน์ในภาพรวมของตัวรถจะเน้นความสปอร์ตด้วยเส้นสายการเดินลวดลายที่เฉียบคมชุดไฟหน้าแบบคู่ที่ดุดันและด้วยความที่ตัวรถถูกวางให้เป็นรถสปอร์ตครอบครัวนะครับจึงมาพร้อมกับเบาะนั่งแบบตอนเดียวยาวมีการเล่นระดับส่วนผู้โดยสารเล็กน้อยครับถังน้ำมันเชื้อเพลิงมีความจุ สี่จุดห้า ลิตรนะครับก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันนั่นเอง ตัวรถจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ทันสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล แอล ซี ดี เต็มรูปแบบช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี ระบบ smart key กุญแจรีโมทนะครับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่าง Assist Clutch นะครับที่ช่วยทำให้การใช้คลัตช์มือนั้นทำได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยลดการจับตัวของแผ่นคลัตช์ในจังหวะลดเกียร์นั่นเอง ขุมกำลังครับเป็นแบบหนึ่งสูบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสาม ซีซี ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดให้แรงม้าสูงสุด สิบห้าจุดหก ตัวและแรงบิดสูงสุด สิบสามจุดห้า นิวตันเมตรครับ โดยราคาของรถรุ่นนี้ในเวียดนามนะครับเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพัน บาทแล้วก็รุ่นท็อปสุดนะครับจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย บาทด้วยกัน